ปฏิเสธของตมไม่ใช่ปฏิเสธของที่อยู่ไม่ได้ ราชการก็ต้องก็ต้องเจ็ดวัน สิบห้าวัน สิบห้าวันก็คือตั้งแต่วันวันที่ส่งไปถึงวันก็จะมีวันสิบห้าวัน
ตมเนี่ยค่ะสมมติว่า รับวีซ่ารับรองเองนะคะอ่ารับรองจากเราแล้วเพื่อไปออก ทีวีที่ตม ทีนี้ตมเนี่ยครับรับเรื่องเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็มี flowchart อย่างที่ท่านว่าว่าจะต้องทำให้เสร็จภายในสิบห้านาทีหรืออะไรก็แล้วแต่
คือ คือคือของตมไม่ใช่ตำรวจ
พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับผมพันตำรวจเอกธเนศสุขชัย ผู้กำกับตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดภูเก็ตขออนุญาตเป็นผู้ดำเนินรายการในการแถลงข่าว เปิดโครงการที่พักสีขาวสำหรับชาวต่างชาติรัสเซียประจำภูเก็ต ตำรวจท่องเที่ยวและสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองครับในการแถลงข่าวจะประกอบด้วยสาระสำคัญสามช่วงช่วงแรกจะเป็นการเปิดโครงการ ช่วงที่สองจะเป็นการนำเสนอผลการปฏิบัติงานของแต่ละหน่วยและก็ช่วงที่สามจะเป็นการประชาสัมพันธ์การบริจาคโลหิตของชาวต่างชาติในอันดับแรกขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่ากล่าวเปิดโครงการครับ
นักท่องเที่ยว ที่มาจาก ต่างประเทศเนี่ยเดินทางเข้ามาของเราเพิ่มขึ้นเป็นตลอดบวกลบอยู่ทุกวัน ซึ่งก็ไปกลับก็สองหมื่นกว่า รวมกันในประเทศอีกก็สามหมื่นกว่า ซึ่งรายได้หลักของเราตั้งแต่อดีตเป็นต้นมาแล้วก็มาจากชาวต่างชาติที่เข้ามา ซึ่ง ทำให้เราเศรษฐกิจเราเพิ่มพูนขึ้นแต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีปัญหาที่บางที่เกิดจากชาวต่างชาติบางคนบางส่วนซึ่งไม่ใช่ส่วนใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่าในการ ที่จะ ควบคุมให้ทุกอย่างอยู่ในกรอบในระบบเนี่ยเราได้มีการพูดคุยกันทั้ง ที่อยู่บนเวทีนี้เป็นอย่างต่อเนื่อง เป็นที่มาของโครงการที่จะมา เล่าให้พวกเราฟังในวันนี้
โครงการที่พักสีขาวสำหรับชาวต่างชาตินะครับในครั้งนี้นะครับได้มีการ บูรณาการกำลังนะครับ เมื่อเช้านี้นะครับเวลา ศูนย์เก้านาฬิกาเนี่ยครับที่บริเวณ ศูนย์รับแจ้งเหตุหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับซึ่งมีการบูรณาการกำลังหลายๆฝ่ายครับทั้งฝ่ายปกครองนะครับตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตนะครับกอรมนจังหวัดภูเก็ตตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ต ศึกษาธิการจังหวัดภูเก็ตแล้วก็จัดหางานจังหวัดภูเก็ตนะครับรวมทั้งสิ้นเนี่ยประมาณเจ็ดสิบนายนะครับได้แบ่งกำลังออกเป็นสิบชุดปฏิบัติการนะครับออกตรวจสอบเป้าหมายสิบสี่เป้าหมายนะครับซึ่งผลการปฏิบัติเนี่ยเดี๋ยวจะให้แต่ละ ฝ่ายนะครับเป็นผู้ชี้แจงต่อไปครับ
อันนี้จะเรียกว่าแดชบอร์ดสำหรับผู้บริหารนะครับ เป็นการเก็บฐานข้อมูลของชาวต่างชาติอย่างเป็นระบบของ ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดภูเก็ต ซึ่งเป็น best practice ของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับ จากภาพเนี่ยจะทำให้เราเห็นว่าสถิติการเดินทางของชาวต่างชาติเนี่ยเดินทางเข้ามาเป็นอย่างไรบ้างยังไงแล้ว เราจะเห็นเลยว่าจากการเก็บสถิติเนี่ยจะมีรายชื่อแล้วก็ประเภท การขออยู่ต่อนะครับ แล้วก็มีพิกัดของเขาอยู่ที่นี่ทั้งหมดนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดสัญชาติรัสเซีย นะครับ เราจะรู้เลยว่าสัญชาติรัสเซียอยู่ที่ไหนบ้างยังไงบ้าง ลองดูที่ตัวบุคคลก็จะมีรายละเอียดของแต่ละตัวบุคคลอยู่นะครับ ว่า คนนี้เป็นอะไรเขาชื่ออะไร ยังไงบ้างนะครับ ครับ ก็ ถ้าเป็นภาพรวมก็จะเป็นอันนี้คือจะเป็นแดชบอร์ดสำหรับผู้บริหารนะครับ เป็นที่มาว่าพวกเราเนี่ยมีการจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของท่านผู้ว่านะครับ ที่จะพัฒนาภูเก็ตให้เป็น smart city อย่างแท้จริง